สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสน.บานเย็นค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนวลปรางจงเหมยกลางค่ะ
ผมดนัยวิรัตน์หวังวิจิตรพานิชครับ
ค่ะเราก็จะติดตามเรื่องราวต่างๆกันเหมือนเดิมนะคะในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆวันนี้ถือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะมีเรื่องเตือนภัยระวังภัยหรือว่าเรื่องร้องทุกข์เองก็สามารถติดต่อมาที่เราได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมี
ใช่ครับ
Facebook ค่ะก็สามารถติดต่อเรามาได้ผ่านสน.บานเย็นนิวทีวีนะคะเข้าไปกดไลค์เป็นแฟนเพจหรือว่าจะส่งมาทางอีเมลก็ได้เหมือนกันนะคะ banyen.newtv@gmail.com ค่ะหรือว่าจะโทรมานะคะได้ที่หมายเลข
ครับ
026155144 ค่ะนอกจากนั้นสายฮอตไลน์ของเรานะคะ 0944858589ค่ะ
ครับผม
เรื่องราวต่างๆนะคะสามารถติดตามกันได้ในวันนี้ด้วยค่ะโดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันหนึ่งเรื่องก่อนนะคะจะพาไปดูเรื่องของรอบรั้วสน.มีชาวบ้านนะคะหมู่ที่
ครับ ใช่ครับ
3 ของตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ
ร้องเรียนเข้ามาได้รับความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นจากฟาร์มหมูอาจารย์เคยได้มีประสบปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ อ๋อ กลิ่นมันแรงมากครับ
ใช่ค่ะ
ก็เคยมีคดีกันในศาลนะครับเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการจัดการครับผม
ต้องใช้เวลานะคะแต่ทีนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะกับคุณนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ค่ะ
อ๋อครับ
และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านร้องเรียนเข้ามานะคะ ว่าได้กลิ่นเหม็นจากมูลสุกรค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่นะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าฟาร์มหมูแห่งนี้ค่ะ ที่ด้านหลังนี้นะคะ มีการเก็บมูลสุกรจำนวนมากนะคะ เมื่อได้ที่ค่ะก็จะนำมาตากบริเวณนี้นะคะ เพื่อนำไปขายเป็นปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นท่อนะคะ เมื่อล้างมูลสุกรเสร็จ ก็จะไหลไปที่บ่อบำบัดน้ำแห่งนั้นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละจุดนะคะที่ดิฉันพูดไปไม่มีสิ่งปกคลุมเลย นั่นอาจจะเป็นต้นตอและก็เป็นสาเหตุทำให้กลิ่นนั้นคะคุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่ในบริเวณนี้ค่ะ โดยชาวบ้านในละแวกนี้ต่างบอกว่าก็ต้องทนกันไปเพราะไม่รู้จะทำอย่างไร แม้จะเคยบอกให้แก้ไขแต่เจ้าของฟาร์มไม่เคยสนใจ เราได้กลิ่นเหม็นของมูลสุกรไหมคะ
ครับผมทุกวันเลยครับ
เราได้รับความเดือดร้อนไหมคะ
ก็ เรื่องเดือดร้อนมันต้องเดือดร้อนแน่แหละเพราะว่ามันกลิ่นมันรุนแรงมาก นะ เขาเลี้ยงไม่เลี้ยงตัวสองตัวนะน้องๆเป็นร้อยนะ
ค่ะ เราทนมานานแค่ไหนแล้วคะ
โหนั่นก็เป็น10 ปีแล้วมั้ง
ค่ะ
เหม็นอะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงก็ข้างบ้าน <laughs> พูดไม่ออก <laughs>
แล้วมันเหม็นมากไหมคะ
มากเลย
เหม็นช่วงไหนเป็นพิเศษ
ก็เช้ามันจะล้างคอกหมูน่ะ ช่วงเช้าต้อง11 โมง เขากำลังล้างคอกโอ้โหโคตรเหม็นเลย <laughs> มันจะพูดก็พูดไม่ออกใกล้ข้างใกล้ๆบ้านกัน
แสบเข้าไปในโพรงจมูกนี่เลย เนี่ยแล้วทุกวันเนี่ยป้าก็แย่หอบ เพราะมาหลายสิบปีแล้วบอกเขาเขาก็ไม่ทำอะไรให้เลย บอกเขาเขาก็ไม่ทำให้เคยร้องเรียนไปหลายหนแล้ว เขาก็ไม่จัดการให้ เราก็บอกเขาอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันน่าจะอาชาอาศัยกันมั่ง ป้านั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยไอไม่ได้ไอแล้วหายใจไม่ออก เมื่อ2 วันก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล มันเข้าจมูก เนี่ยแสบ
กลิ่นมันแรงมาก
แรงมากกลางวันเนี่ยข้างบนก็นอนไม่ได้กลางคืนนอนไม่ได้โซฟาในบ้านเนี่ยมีแต่กลิ่นขี้หมู
ในเรื่องนี้เองทางหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแล้วโดยแนะนำให้ใช้ EM ชำระล้างมูลสุกรเพื่อดับกลิ่นและให้สร้างบ่อบำบัดซึ่งอยากจะให้ประชาชนอดใจรอเพราะได้ให้ระยะเวลาผู้ประกอบการดำเนินการภายใน 3-6 เดือน
ตอนนี้เทศบาลบ่อพับเนี่ยได้มี รับเรื่องการร้องเรียนจากชาวบ้านขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ทางเทศบาลแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทางสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ทางส่วนของปศุสัตว์แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานเข้าไปร่วมในการตรวจสอบพื้นที่ตรงนั้นก็ได้เข้าไปแล้วครับแล้วก็ได้มีการทำหนังสือ แล้วก็มีการประสานกับทางผู้ประกอบการ ในเรื่องของการจัดระบบในเรื่อง รักษาพวกกลิ่น ว่าเราควรจะแก้ไขยังไง
ด้านเจ้าของฟาร์มสุกรได้พาทีมงานดูบริเวณโดยรอบพบบ่อพักน้ำมูลสุกร2บ่อลึกประมาณ1.5 เมตร นอกจากนั้นที่นี่ยังมีการเลี้ยงเป็ดและไก่จำนวนหนึ่งส่วนการแก้ไขกลิ่นนั้นกำลังดำเนินการต้องใช้ระยะเวลาในการผสมน้ำยาประมาณ21วันส่วนบ่อบำบัดนั้นไม่พร้อมจะลงทุนเพราะต้องใช้เงินหลายหมื่นบาทซึ่งทุกวันนี้ก็ขาดทุนจากการเลี้ยงสุกรเป็นหนี้ธกส.กว่า 600,000 บาท
ก็เริ่มดำเนินการแบบว่าโกย มูลสุกรอ่ะกำลังโกยออกอยู่เพราะมันช่วงพักก่อนมันช่วงหน้าฝนตกชุกแล้วมันมีตกค้างอยู่ไงฮะกองอยู่ แล้วก็ กำลัง ไปเอาไอ้ เขาเรียกพด.6อ่ะ จากกรมไอ้สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด เอามา เขาต้องเอาบ่อแต่ว่าต้องเอามาให้หมักไว้20 วัน หมักกากน้ำตาลแล้วก็เศษวัชพืช แล้วก็เอามาฉีดพ่น เขาบอกเพื่อมันจะได้ เพิ่มอะไรเป็นพวกจุลินทรีย์ มันจะย่อยสลายกากอะไรพวกนี้ดับกลิ่น
เจ้าของฟาร์มได้ทิ้งท้ายว่า แต่ก่อนไม่เคยมีปัญหา เพราะประชาชนไม่ได้เข้ามาอยู่อาศัยเยอะเท่าทุกวันนี้ โดยในอนาคตตนอาจจะเลิกกิจการ มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพ นันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ สน.บานเย็น รายงาน
ครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับคงต้องเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการนะครับซึ่งทางราชการเนี่ยก็ได้กำหนดเวลาชัดเจนแล้วนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับทางสน.บานเย็นก็จะติดตามในเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมทราบต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะคะว่ารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าสำหรับในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูเรื่องนี้นะคะก็คือการตัดพ้อ
ครับ ครับ
เป็นคดีที่ช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคดีขึ้นมาปุ๊บแล้วมีการเปรียบเทียบถึงคดีเหนียวไก่
ใช่ เดี๋ยวไก่ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นคดีนะคะของน้องที่ รถจักรยานยนต์หาย
ครับครับ
น้องเนี่ยบอกว่าตามเรื่องมานานแล้วนะคะ3วันแรกก็รู้สึกกระวนกระวายใจและอันนี้เนี่ยเรื่องยาวนานมาแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่มีความคืบหน้านะคะแล้วก็ต้องมารอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้ติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ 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 ครับผม
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ค่ะที่ถูกโจรกรรมหายไปนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือมันหายไปนานแล้วแล้วหายไปไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้ความสนใจนะคะเท่ากับคดีอื่นๆอย่างเช่นคดีเหนียวไก่ที่พยายามตามหาวันนี้เราจะมาคุยนะคะว่ารายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะกับน้องนิสากรยอดแก้วนะคะหรือว่าน้องควีนอันนี้ที่ให้เกียรติมาคุยกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันค่ะอาจารย์แล้วก็น้องควีนนะคะอยากทราบในเบื้องต้นว่า
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ยเรียนอยู่ที่ไหนหรือว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ม.รังสิตค่ะ
ค่ะชั้นปีไหนแล้วลูก
ครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งใช่ไหมหนูเพิ่งมา
ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่เลยทีนี้ปรากฏว่าไปอยู่รถเนี่ยหายที่ไหนรถยี่ห้ออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ
ของหนูฟีโน่สีดำชมพูค่ะ
อืม
หายที่หอพักหญิงธิดาค่ะแถวแถวแถวใกล้ๆกับม.รังสิตค่ะ
ค่ะ
ครับเบื้องต้นพอทราบไหมว่ามีเบาะแสยังไงบ้างไหมครับ
คือ
ก็ยังไม่ได้เบาะแสค่ะหนูไปแจ้งความดำเนินเรื่อง
ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจก็ไม่ได้แจ้งอะไรกลับมาค่ะ
คือเรามีสงสัยใครไหมตอนที่เราจอดนี่เรามีใครมามองเราไหม
หนูไม่ได้เห็นค่ะเพราะว่าหนูไปจอดตอนประมาณตี 2เพราะว่าหนูกลับจาก
ครับ
อืม
หอเพื่อนอีกหอหนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็มาจอดไปแล้วก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ
ไม่ได้ลงมา
เราล็อกคออะไรเรียบร้อยไหม
ล็อกคอค่ะแต่ว่า เขาน่าจะแต่หนูไม่ได้ล็อกล้ออะค่ะ
ครับอ๋อ
อืม คือที่จอดตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่จอดที่เอาไว้จอดอยู่แล้วของหอพักหนูใช่ไหม มีคนดูแลไหม
อ่า มีมีรถจอดอยู่ค่ะแต่หนูไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าหนูไปนอนหอของพี่ค่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
เพราะว่าไปทำงานต่อ
ค่ะ
คือหอนี้ไม่ใช่หอของเราที่เราไปพัก
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเราไปพักเป็นบางครั้ง
ใช่ค่ะแต่ว่าบริเวณหน้าหอก็มีรถคันอื่นจอดอยู่ค่ะ
อ๋อก็มีรถเก๋งไหมหรือว่ามีเฉพาะมอเตอร์ไซค์
มีทั้งสองค่ะ
อ๋อครับ
รถข้างหน้าก็มีค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือแสดงว่าจุดเนี้ยมันมีคนเดินพลุกพล่านเราก็ไม่คิดว่ามันจะหายหรือว่ายังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่คิดว่ามันหายแต่ทีนี้ในเบื้องต้นมันหายไปรู้ตัวตอนไหนว่ามันหาย
9 โมงเช้าค่ะ
9โมงเช้าอ๋อ
อ๋อ คือตอนเช้าเราจอดไว้ตอนนั้นประมาณตี 2
ใช่ค่ะ
แล้วเราตื่นมา9 โมงคือเรากำลังจะทำไงครับ
กำลังจะ
อาบน้ำกำลังจะไปโรงเรียนจะไปมหาลัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้ปรากฏว่าลงมาเจอรถหาย
ใช่ค่ะ
ดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก็หนูก็กลับไปที่หอแล้วก็ไปเตรียมเอกสารต่างๆแล้วก็กลับมาแจ้งความก็ประมาณเที่ยงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะอาจารย์ตรงที่ไปแจ้งความ
ครับ ครับ
ตำรวจว่ายังไงบ้างในเบื้องต้น
หนูก็แจ้งใช่ไหมคะเขาก็แบบเหมือนรับเรื่องมาก็แค่แบบว่าเพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าหนูก็ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าเขาดูเขาไม่สนใจ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็บอกกับหนูว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้มอไซค์หายเยอะมาก
ครับ
อืม
เขาพูดแบบให้หนูหมดกำลังใจว่า
สบายใจ
ยังไงก็ไม่ได้มอไซค์กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พูดเหมือนให้เราถอดใจไหม
ค่ะ
ทำไม
ใช่ค่ะ
ให้ถอดใจเร็วขนาดนี้ล่ะยังไม่ทันตามหาเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแล้วทีนี้ตัวหนูว่ายังไงบ้างวันนั้นมีคนมาแจ้งเรื่องเดียวกันเยอะไหมหรือว่ามีเราคนเดียวมาที่เห็น
หนู ทราบแค่ว่าหลังจากวันนั้นนะคะมีมอไซค์หายอีกแต่หนู
ค่ะ จุดใกล้ๆกันใช่ไหม
อ๋อ
ก็เป็นหอพักตอนของหนูอยู่ฝั่งขวาแต่ของเขาหายฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ทางตำรวจเขารับแจ้งเป็นคดีไหมครับหรือยังไง
หนูไม่ทราบค่ะแต่ว่าเขาดำเนินเรื่องเขาก็มีบันทึกประจำวันมาให้
อืม
อ๋อเป็นบันทึกประจำวันนะครับ
นี่มีบันทึกประจำวันไว้อันนี้เป็นคดีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ยังครับอันนี้เป็นลักษณะของการที่เป็นการต้องแจ้งกับทางท่านผู้ชมไปนิดนึงครับว่าตรงนี้เป็นการแจ้งเตือนแค่ของหายก่อนในเบื้องต้นนะครับเพราะว่ายังไม่ทราบผู้กระทำความผิดนะครับจะต้องถ้าเป็นกรณีที่มีการดำเนินคดีอาญาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเป็นมีเลขที่ครับแล้วก็มีเลขที่อาญานะครับ
รับเรื่องไว้ก่อน อืม ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้ก็คือรับเรื่องไว้ในเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้น เล่าสู่กันฟังก่อน
ค่ะแต่ทีนี้มีเรื่องหนึ่งก็คือว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของน้องควีนถูกไหม
นะครับ
ใช่ค่ะเป็นชื่อของคุณตาค่ะ
ครับ ครับ
เป็นชื่อของคุณตาทีนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ไหมคะอาจารย์เขาก็เลยไม่ได้รับเรื่องเอาไว้ให้เป็นคดี
ครับ ใช่ครับเพราะว่าในตามกฎหมายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
รถเนี่ยจริงๆมันต้องมีเจ้าของ
อืม
นะครับเวลาของหายต่างๆเนี่ยคนที่จะสามารถไปแจ้งความได้เนี่ยก็ต้องเป็นในกฎหมายเรียกเป็นผู้เสียหายที่แท้จริง
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งในน้องเพียงแค่การครอบครองแต่ว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของ
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นตำรวจเบื้องต้นเนี่ยตำรวจอาจจะยังไม่อยากที่จะรับแจ้งแต่ว่ามันก็มีวิธีการแก้ไขได้นะครับเนื่องจากเราเป็นอะไรเ
อืม
เป็นหลานค่ะ
ป็นหลานนะครับคุณอาเป็นหลานคุณตานะครับอาจจะมอบอำนาจหรือว่าโอนให้เราได้เลย
หลานค่ะ อืม
นะครับตัวนี้ก็สามารถจะเป็นผู้เสียหายได้นะครับ
ค่ะ ในอนาคตเดี๋ยวจะมีการโอนกลับมาเพื่อให้ดำเนินการนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็มีเรื่องอีกอย่างที่บอกว่า
ครับ
มีการไปแจ้งความไปแล้ว3วันก็แล้วผ่านไปยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
3วันแล้วหนูได้กลับไปติดต่อเขาไหมว่าทำไมไม่มีการแจ้งหรือว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างหรือเขาโทรกลับมาแจ้งบ้างไหม
เขาไม่อะไรเลยค่ะแล้วคราวนี้เพราะว่า3วันใช่ไหมคะหนูไม่ได้อะไรกลับมาหนูก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
ก็ร้องไห้แล้วก็อยู่ๆก็แบบ
เออ
ตื่นมาอีกทีพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็
ครับ
ไปแชร์ให้แล้วนะก็
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นหนูก็แบบเพื่อนๆก็ช่วยกันแชร์อะไร
อันนี้ก็เป็นข้อความที่น้องไปแชร์ใน Facebook เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นข้อความที่ก็ตัดพ้อในเชิงที่บอกว่าเหนียวไก่30 บาทเนี่ยยังหาให้เลย
แต่รถของน้องเขาหลายหมื่นนะ
โอ้ราคาหลายหมื่นนะทำไมไม่หาล่ะนี่ก็เป็นความน้อยอกน้อยใจนะคะที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าทำไมคดีเล็กๆแต่ว่าคนสนใจแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมูลค่าแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นความหามานะหรือเปล่า
ครับ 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 และจริงๆน้องเขาจำเป็นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางไปมหาวิทยาลัยเนี่ยจำเป็นมากต้องมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
ใช่ อืม นะ อันนี้ก็มีการโพสต์ใน Facebook ด้วยคนเข้ามาคุยในเรื่องนี้เยอะไหม
ก็มีคนเข้ามาติดต่อแล้วก็มาให้กำลังใจค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ยังมีเพื่อน
เออ
ครับ
อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมน่าจะมีโอกาสแล้วก็มีการได้ถ่ายรูปของรถเอาไว้บ้างไหมเผื่อว่าเอาไปโพสต์แล้วก็จะได้มีการช่วยตามหา
ครับ ครับ
อ๋อก็มีค่ะแต่ว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่
ค่ะ มันยังไม่ค่อยชัดนะ
ครับ ครับแล้วตอนที่น้องตอนหายไปแล้วนะรถมอเตอร์ไซค์เราหายไปแล้วเนี่ยเรามีไปติดตามยังไงบ้างไหมครับนอกจากการไปแจ้งความแล้ว
หนูตามสถานที่ที่คิดว่า รถน่าจะผ่านค่ะ
รถ ออกจากตัวอย่างเรามีวันนั้นเขียนแผนที่พี่นะครับก็คือว่าน้องมองว่ายังไงครับจากตรงนี้เดี๋ยวผมอนุญาตนะครับก็คือยังไงฮะ
ค่ะ
อันนี้คือหอพักที่หน้าหอพักค่ะ
ที่ในวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มอไซค์หนูจอดอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วหนูขอเขาดูกล้องเขาบอกว่ามันไม่ได้ผ่านมาเส้นนี้
ครับ
อืม
แล้วถ้าไม่ได้ผ่านเส้นนี้ก็คือต้องไปทางนี้หรือไม่ก็ทางนี้หนูก็ไปขอดูเขาก็บอกว่าทางเนี้ยเขาไม่เห็นแล้วซึ่งตรงนี้
ครับ
เป็นที่สุดท้าย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้มีกล้องอยู่ซึ่งตรงนี้เป็นป้อมตำรวจแต่เขากลับไม่ดู
ครับ
อืม
ให้หนู
เป็นกล้องของทาง
หนูไม่มั่นใจค่ะแต่ว่าตอนที่หนูไปแจ้งความหนูก็เห็นว่าภาพมันมีดึงมาที่
ครับ
ตำรวจดูได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรหนูมา
ก็ยังไม่เปิดให้เราดู
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือน้องก็ยังติดใจตรงนี้อยู่ว่าถ้าเปิดนี่น่าจะได้เห็น
ใช่ค่ะ
น่าจะมองเห็นอะไรบ้างใช่ไหมคะทีนี้ไปแจ้งความเอาไว้กับ
ครับผม
ทางด้านพันตำรวจตรีสุวัฒน์โพรีมีลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยนะคะว่ารับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะค่ะก็มีการ เขาเรียกว่าเหมือนกับรับเรื่องเอาไว้แต่ไม่ได้มีการติดต่อน้องกลับมาแบบนี้ส่วนทางด้านนะคะ
ครับ ครับ
พันตำรวจเอกธนกิจอ่อนละอผู้กำกับการสถานีตำรวจปทุมธานี
ครับ
ก็บอกว่าตอนนี้งานยุ่งมากเลย
ครับ
ก็ยังไม่ได้ดำเนินการแล้วก็มีการติดต่อน้องกลับมาอีกอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีการดำเนินการอะไรต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ในส่วนนี้ด้วยค่ะอาจารย์เรื่องของเจ้าหน้าที่นิ่งดูดายอย่างแรกสอง
ครับ ครับ
ทำไมบริเวณสี่แยกตรงนั้นเนี่ยถึงขอดูกล้องไม่ได้อะคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วถ้าผมว่าถ้าตำรวจเป็นเจ้าของเองผมว่ามันน่าจะเปิดได้เลยนะแต่ถ้าอาจจะเป็นอาจจะนะครับว่าเป็นของหน่วยงานอื่นซึ่งบางทีเขาก็ไม่อยากจะเปิดนะครับ
อืม อาจจะค่ะ อืม
ก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับเพราะอย่างน้องตอนนี้ผมเข้าใจอย่างอันนี้ยังเป็นการแจ้งความเป็นลักษณะว่า ยังเป็นการเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นการดำเนินคดีอาญาแล้วเนี่ยอาจจะทำหนังสือไปถึงคนเป็นเจ้าของกล้องเพื่อขอตรวจดูได้
อืม
นะครับผม นะครับ
ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะตรวจสอบได้แต่ก็ต้องรอให้น้องหนึ่งแหละก็คือเป็นคนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก่อนในอนาคตใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับผม ครับ
ถึงจะสามารถตรวจสอบได้แล้วในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีโอกาสพอจะตรวจสอบยังไงได้อีกบ้างในทางคดี
คือจริงๆแล้วก็คงต้องดูที่กล้องเดียวครับผมว่าแล้วก็ดูผู้ที่คือถ้ามันมีกล้องเนี่ยมันจะเห็นคือรถแล้วก็คนที่นำรถออกไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วตรงนั้นผมว่าถ้ามีทั้ง4มุมผมว่ามันต้องเห็นหน้า
มันต้องเห็นสักนิดนึงแหละ
ใช่ใช่ครับแล้วก็พอเห็นหน้าแล้วเนี่ยก็จะสามารถทางตำรวจก็สามารถออกหมายจับได้
อืม
ตรงนี้ก็จะติดตามแล้วพอเป็นหมายจับแล้วเนี่ยมันก็สามารถเข้าระบบในการติดตามตัวคนร้ายได้ครับ
ค่ะทีนี้ในเบื้องต้นก็แก้ไขปัญหาที่ตัวน้องควีนก่อนก็คือว่าต้องทำการดำเนินการโอนรถมาเป็นชื่อของน้องควีนเพื่อที่เวลาจะไปขอหลักฐานเนี่ยจะสามารถทำได้
ใช่ ใช่ ครับ
เร็วขึ้น
ครับ
แล้วทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราย้ำไปอีกทีแล้วกันนะคะทางด้านสภ.ปากคลองรังสิตนะคะ
ครับ
อยากจะให้ตามเรื่องของน้องให้ด้วยเพราะว่ามูลค่าเนี่ยมันสูงมากกว่าเหนียวไก่30
ครับ
บาทแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญน้องมีความลำบากที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแหละ
ครับ ครับ ครับ
ยังไงฝากติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะน้องควีนหรือว่าน้องนิสากรยอดแก้วนะคะที่มาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนอยากจะนะคะช่วยเหลือน้องก็เต็มที่ได้เหมือนกันเผื่อมีเห็นหรือว่ามีเบาะแสอะไรนะคะ
ครับ ครับในเบื้องต้นนี้ทางทีมงานเราได้ติดต่อไปนะครับก็จะให้พาน้องเข้าไปเนี่ยไปติดตามที่ทางโรงพักด้วย
ค่ะ ใช่วันนี้นะคะอย่างวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะน้องควีนมากๆเลยขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะโดยในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะกับคนดีประจำสน.ค่ะ กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องราวของคนดีประจำสน.ค่ะอาจารย์วันนี้มีเรื่องอะไรคะ
ครับ ครับ ครับวันนี้เรื่องคนดีประจำสน.นะครับน้องทันเราจะพาไปไกลทีเดียวเลยนะครับที่หัวหินนะครับซึ่งเราจะพาไปรู้จักแม่ค้าใจบุญท่านหนึ่งนะครับซึ่งช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่นะครับส่วนการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากน้องทันในช่วงคนดีประจำสน.ครับ
และตอนนี้นะคะน้องทันก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน หรือตลาด night market ค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะ เป็นถนนคนเดินในช่วงยามเย็นจนถึงมืดค่ำเลยล่ะค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่ขายทั้งของกินของฝากและของที่ระลึกมากมายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องทันไม่ได้มาหาของกินเพียงเดียวเท่านั้น น้องทันมาตามหาคนดีประจำสอนอของเรากันด้วยเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าเวลามีงานบุญหรืองานทอดกฐินนะคะ จะขาดเขาคนนี้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะน้องทันก็ตามหาคนดีประจำสอนอของน้องทันจนเจอแล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับคุณสารีเซ็งประชา หรือที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินเขาเรียกกันว่าเจ๊สารีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊สารีเนี่ยขายของอยู่2 อย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มี พวกน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มกะปิหวานแล้วก็น้ำผลไม้น้ำสมุนไพรค่ะ
มีหนึ่งสิ่งที่เจ๊สาลี่ได้เอาไปทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ
อยากให้เจ๊สาลี่ช่วยเล่าถึงการทำบุญนั้นหน่อยค่ะ
อ๋อก็เวลามีงานบุญสมมุติว่าเป็นงานทอดกฐินนะคะ
ค่ะ
ก็จะให้เราจะขายน้ำเอาเงินเข้าพุ่มค่ะคือให้ทางวัดอะเขาเอา พุ่มกฐินมาตั้งใกล้ๆตรงนี้พอใครขายน้ำแก้วพอใครมาซื้อน้ำแก้วละ20 บาทเราก็เอาไปปักที่พุ่มกฐินเลยค่ะ
ค่ะ
คืนนั้นทั้งคืนน่ะเราก็จะขายเอาเงินเข้าวัดหมดเลย
ค่ะ
แต่
ซึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละการทำบุญเนี่ย ในการที่คนมาซื้อน้ำเนี่ย เขาไม่ได้บางคนก็อยากทำบุญอยากร่วมทำบุญด้วย ซึ่งไม่ได้จ่าย
ใช่
เท่ากับราคาของน้ำนั้น
อ๋อใช่ค่ะบางคน ก็มีแบงค์ร้อยมาบอกไม่ต้องทอนติดพุ่มหมดเลยบางคนก็ให้ถึง1,000 บาทนะคะบางคนก็500
ค่ะ
บาทแล้วก็ได้รับคำชมเยอะค่ะว่าเออทำอย่างนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจ๊สาลี่ ทำงานบุญแบบนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อก็หลายปีแล้วค่ะ ถ้าคิดไปว่าก็เป็นปีที่3ค่ะจากแรกก็2วัด พอปีที่2ก็4วัดมาปีนี้ได้5วัด
ในระยะเวลา 3 ปีนี้นะคะ มีสิ่งมากมายเลยค่ะ ที่เจ๊สาลี่เนี่ยได้รับแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงไปจากการที่เราเนี่ยได้มีจิตที่อยากจะทำบุญนะคะสิ่งนั้นมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็เรามีความรู้สึกว่าพอทำแล้วมันจิตใจเบิกบานแล้วก็ มันได้มาคือเขาบอกการทำบุญเนี่ยเราให้เขาก่อนแล้วเราจะได้ผลทีหลังคือเราได้ด้วยใจไงจิตใจสบายสบายที่ว่าเราทำบุญไปนะเราตั้งใจทำบุญอย่างดีเงี้ย
ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกว่าเราเบิกบานใจมีความสุขมีความสุขที่เราให้เขา
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้เราแบบ ให้โดยที่ว่าเราไม่ได้ขัดสนอะไรไง เราก็ มันไม่เครียดอะ เรา
นี่
<chuckles>
คือสาเหตุที่ทำให้การค้าขายเราดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ดีค่ะใช่ใช่ ก็อย่างน้อยๆคนก็เห็นว่าเราทำบุญไปเนี่ยเขาก็เห็นว่าเราทำบุญก็อาจจะวันหลังเอามาช่วยซื้ออีกก็ยังได้นะเขาก็มาช่วยซื้ออีกมันก็เป็นผลพวงนั้นอันนั้นนะคะ
แรกๆเราก็เขาก็จะรู้สึกแปลกใจครับว่าไม่มีร้านไหนทำแบบนี้นะครับอันนี้พอได้นานๆเข้าแล้วนี่รู้สึกว่า ผู้คนก็ยอมรับมากขึ้นนะครับว่าวิธีการพูดการ เชิญชวนให้เขาทำบุญนะครับ
แกก็ทำทุกปีอะค่ะ ใครทำบุญแกก็ให้ทานน้ำฟรีอะค่ะ แกขายน้ำจับเลี้ยงด้วยอะค่ะ รู้สึกจะวันพอวันเกิดแกอะไรเงี้ยรู้สึกแกจะเลี้ยงน้ำฟรีทุกปีด้วย อ่า
แล้วตัวพี่เองนี่ก็ช่วยทำยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยแกทำบุญเนี่ยแหละค่ะค่ะแม่ค้าส่วนใหญ่เขาก็ช่วยแกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ถือได้ว่านะคะการทำความดีแม้เราจะทำวันนี้แต่ไม่ได้เห็นผล แต่ถ้าเราอดทนและทำต่อไปนะคะ ความดีจะกำเนิดหรือว่าปรากฏให้เราได้เห็นแน่นอนค่ะ และหากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีเรื่องราวของคนดีที่อยากจะนำมาบอกต่อ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และรับรองค่ะว่าน้องทันจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะ และพบกับน้องทันนะคะ ได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสอนอกับทุกๆความดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้น้องทันและเจ๊สาลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชิมก่อนได้นะคะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะให้กับเจ๊สาลี่ด้วยค่ะในเรื่องของการทำบุญนะคะแล้วก็ในเรื่องของการบำรุงพระพุทธศาสนาแบบนี้ในท้องถิ่นต่างๆ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆคนใจบุญมีเยอะค่ะประเทศเราเราเป็นกำลังใจให้นะคะส่วนในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวต่างๆ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับ
ทั้งเรื่องของการเตือนภัยระวังภัยเข้ามาได้นะคะที่
ครับ
Facebook ก็ได้ค่ะสน.บานเย็น New TV เป็นภาษาไทยเข้าไปกดไลค์เป็นแฟนเพจให้กับเรานะคะ หรือว่าจะส่งมาทางอีเมลก็ได้ค่ะที่ banyen.newtv@gmail.com นอกจากนั้นสามารถโทรมานะคะเล่าเรื่องต่างๆได้ 026155144 ค่ะ หรือว่าจะเป็นสายฮอตไลน์ของเรานะคะ 0944858589 ค่ะ
ครับเรื่องร้อนๆก็จะกลายเป็นเย็นที่สน.บานเย็นครับพบกับผมทนายวิรัตหวังตีพานิชครับ
ค่ะ และดิฉันนวลปรางจงไหนกลางได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ